สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ ในคลิป 4 Minutes with Jadee Little Sweet คลิปที่จะมาสาธิตขนมเก๋ๆให้เข้าใจ แล้วก็ทำตามกันได้ใน 4 นาทีค่ะ แล้วเมนูวันนี้ที่จาดีเลือกมาเป็นเมนูไข่ค่ะ ชื่อเมนู ไข่พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ จาดีจะทำออกมาเป็น 3 สไตล์ เป็นแบบ original แล้วที่เหลือเป็นแบบสไตล์ของจาดีเองค่ะ โดยมีวัตถุดิบหลัก เป็นข้าวดอยซ้อมมือของโครงการหลวงค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมนูไข่วันนี้ของจาดีจะเก๋แค่ไหน แล้วก็ทำง่ายออกมาเป็นยังไงบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปดู 3 สไตล์ที่จาดีทำเลยค่ะ เรามาทำเป็น original ไข่พระอาทิตย์กันดีกว่า ธรรมดากันเลยอันนี้ ง่ายๆแต่อร่อย ใส่ไข่ลงไปเลย ก็ตีเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่ข้าว จะดีใช้ข้าวประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือกะๆเอาก็ได้ค่ะ ลงไปเลย แล้วก็จะดีใส่เป็นซีอิ๊วหรือจะใช้ซอสปรุงรสก็ได้ค่ะ โอเค พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไข่ไปทำให้สุกกัน กระทะไฟอ่อนๆเลย แล้วก็กระทะของจาดีเป็นกระทะกลับได้2ด้าน ถ้าไม่มีเป็นกระทะธรรมดาก็ได้นะ เราใช้ตะหลิวกลับเอา โอเค จับเวลา1นาทีแล้วเดี๋ยวกลับด้านกันค่ะ ครบ1นาทีแล้วค่ะ กลับด้านกัน นี่ ปึ๊บ แอบดูหน่อย นี่ สวยงาม ให้ดูนี่ออกมา สีสวยแบบนี้ควันฉุยมาก ร้อนจีเลยตอนนี้จะลงละ ปั๊บ เมนูไข่พระอาทิตย์ใช่ไหมต้องมีพระอาทิตย์หน่อย แสงของพระอาทิตย์ก่อน ไข่พระอาทิตย์ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมตัวที่เป็นไข่ทำเบอร์เกอร์กันก่อนค่ะ เริ่มที่ไข่ไก่1ฟองเลย ตอกลงไปเลย เราจะมาใส่ข้าวลงไป จาดีใช้เป็นครึ่งถ้วยตวงค่ะ หรือว่ากะเอาก็ได้นะ เกลือกับพริกไทย คนให้เข้ากัน เริ่มที่ warm เตาก่อนเลยค่ะ จาดี warm เตาให้ร้อนแล้ว ของจาดีมีพิมพ์วงแหวนแล้วก็ spray oil หรือทาน้ำมันเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่ติด แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณ 3 นาที ครบ 3 นาทีแล้วค่ะ จะเปิดออกมาแล้วก็ กลับด้านเขาแล้วล่ะ กลับด้านกัน ด้านนี้อีก1นาทีค่ะ ตอนนี้ส่วนประกอบของเบอร์เกอร์ไข่พระอาทิตย์ก็พร้อมหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มลงมือจัดจานเสิร์ฟกันดีกว่า จาดีมีซอสมะเขือเทศละ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูเบอร์เกอร์ไข่พระอาทิตย์ค่ะ มาดูที่เมนูวัฟเฟิลไข่พระอาทิตย์กันค่ะ ขนมหวานไทยหลายอย่างเลยก็ใช้ข้าวเหมือนกัน ไข่ลงไปเลยค่ะ 2 ฟอง ใส่ ข้าวเนี่ยแหละ ก็ตีไข่เลย ก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ทั้งหมด 1 ถ้วยตวงเลย ก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ อันนี้ของจาดีใช้น้ำผึ้ง ส่วนจิรดาแหละ ลงเลย 1 ช้อน ก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็อุ่นเตาไว้ร้อนได้ที่แล้วหายร้อนแล้ว มา ใส่ตัว วัฟเฟิลไข่พระอาทิตย์กัน ลงเลย เรียบร้อยค่ะ ปิดรอวัฟเฟิลสุกกัน สุกเรียบร้อยท่าทานสวยมาก เดี๋ยวจะเอาค่อยๆเอาเขาขึ้นค่ะ ว้าว ไงล่ะไงล่ะ วัฟเฟิลไข่พระอาทิตย์ทำเป็นเล่นไว้วู้สวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ ตอนนี้เรามาแต่งจานกัน อย่างแรกเลยเราลงวัฟเฟิลค่ะ นี่น่าทานจังเลย โอเค ลงน้ำผึ้งเสิร์ฟคู่กันค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ เพจของเราคือเนยฟักเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่พระอาทิตย์ 3 สไตล์ในแบบของจาดีค่ะ จะเป็น original จะใส่เป็นผักใส่อย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์เกอร์ง่ายๆ อย่างนี้ก็ยังได้ หรือสุดท้ายค่ะ ขนมหวานแสนเก๋วาฟเฟิลไข่พระอาทิตย์ก็ยังทำได้เลยค่ะ สำหรับเมนูหน้าค่ะ จะเป็นเมนูไหนหรือว่าใครมีไอเดียเก๋ๆอะไรก็บอกจาดีมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทำง่ายไอเดียดี 4 นาทีก็เอาอยู่กับจาดีต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สนใจ Little Can กระป๋องเล็กๆเด็กๆทำได้ก็เข้าไปดูวิธีทำที่ตรงนี้ หรือว่าวิธีสั่งซื้อที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ 1 กระป๋องราคา 390 บาทนะคะ